สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันปนัฐดา คนหารนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมาบอกเทคนิคเกี่ยวกับการคำนวณระยะเวลาในการ จ่ายผ่อนชำระสินค้านะคะ ซึ่งจะใช้โดยโปรแกรม Excel ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเข้าไปที่โปรแกรม Excel นะคะ แล้วเราก็กรอกข้อมูลนะคะ ว่า สินค้าที่เราจะผ่อนมีจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ เงินดาวน์เท่าไหร่ จำนวนที่ต้องการผ่อนนะคะ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนความสามารถในการผ่อน แต่ละงวดนะคะ แล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะผ่อนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ส่วน2ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวระบบจะเป็น ระบบจะคำนวณให้เองอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยค่ะ อันนี้ราคาสินค้าสมมุติว่าเราตั้งราคาสินค้าอยู่ที่1ล้านบาทนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปเลยค่ะ1ล้าน ค่ะ แล้วก็เงินดาวน์นะคะ สมมุติว่าเราดาวน์ 100,000 นะคะ ความสามารถในการจำนวนเงินที่ต้องการผ่อนนะคะ เราก็จะ เอา ตัวนี้ลบกับตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือ i6 นะคะ ลบกับ i7 นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับก่อนเลยค่ะ เท่ากับ แล้วก็คลิกตัวนี้ค่ะ i6 ค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบค่ะ i7 ค่ะ Enter ค่ะ ค่ะ ก็จะคำนวณออกมาให้นะคะว่าจำนวนเงินที่เราต้องผ่อนทั้งหมดก็คือ 900,000 บาทนะคะ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยต่อปี สมมุติว่าเรากำหนดดอกเบี้ยที่ 7.5 นะคะ 7.50 ค่ะ และความสามารถในการผ่อนแต่ละงวดนะคะ สมมุติว่า เราจะผ่อนเดือนละ 10,000 บาทนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ 10,000 ค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเปลี่ยนสีเพื่อให้ดูชัดนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นจำนวนงวดที่เราต้องผ่อนนะคะ ซึ่งอันนี้จะคิดเป็นเดือนนะคะ สูตรของเขาก็จะมีอยู่แบบนี้ค่ะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะ เท่ากับนะคะ แล้วก็พิมพ์สูตรค่ะ N P E ตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นสูตรสำหรับคำนวณเวลาทั้งหมดในการชำระนะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วให้เรากดไปที่ตัวนี้ค่ะ อัตราดอกเบี้ยต่อปีค่ะ คลิกเลยค่ะ อัตราดอกเบี้ยต่อปีนะคะ แล้วก็หารค่ะ ใส่เครื่องหมายหารค่ะ หาร 12 ค่ะ 12 ก็คือจำนวนปีนะคะ แล้วก็ใส่คอมมาค่ะ แล้วก็ลบค่ะ ใส่เครื่องหมายลบ ลบเท่ากับตัวนี้ค่ะ ลบความสามารถในการส่งแต่ละงวดนะคะ นั่นก็คือ 10,000 บาทค่ะ ลบ 10,000 แล้วก็ใส่คอมมาค่ะ คอมมา แล้วก็คลิกที่จำนวนราคาสินค้าค่ะ ตัวนี้ค่ะ คลิกเลยค่ะ แล้วก็ใส่คอมมาอีกค่ะ แล้วก็ใส่0ค่ะ ปิดท้าย แล้วก็ใส่วงเล็บปิดค่ะ Enter เลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจำนวนงวดที่เราจะต้องผ่อนนะคะ ทั้งคิดเป็นเดือนนะคะ ทั้งหมด 157 เดือนนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นปีค่ะ ปีที่เราต้องชำระนะคะ ปีที่เราต้องผ่อน ตัวนี้ค่ะ ปีที่เราต้องผ่อนก็จะเป็นใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะ ตัวนี้ แล้วก็คลิกตัวนี้ค่ะจำนวนงวดที่เป็นเดือนค่ะ หาร 12 ค่ะ 12 ก็คือปีค่ะ แล้วก็ Enter ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะส่งทั้งหมดอยู่ 13 ปีนะคะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็จะเป็นการคำนวณหาระยะเวลาที่จะต้องการผ่อนสินค้านะคะสามารถคำนวณเองได้ค่ะ ง่ายๆค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ